สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสวนในบ้านนะคะ กลับจากทำงานนะคะที่เนเธอร์แลนด์แล้วนะคะ ก็มา relax กันหน่อยเนาะ โดยการชมสวนรอบๆบ้านนะคะ อย่างรกเลยค่ะ <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่ารกใช่ไหม แต่คือพอดีฝนมันตกบ่อยอะค่ะ มันก็ทำให้พืชพันธุ์มันโตเร็วเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีการตัดแต่งอะไรด้วย แต่เราชอบแบบนี้นะ ชอบแบบรกๆอะค่ะ มันสบายตาดีเนาะ แล้วก็อากาศก็ยังเย็นๆนะคะ มีลมเนี่ยดูครึ้มๆ ฝนก็เดี๋ยวก็น่าจะมาอีกแล้วอะค่ะ เราชอบนะบรรยากาศแบบเนี้ย เพราะว่ามันแบบเวลาเราเครียดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมาสอนหญ้ามาอะไรเงี้ย ก็ทำให้รีแลกซ์เนาะ ผ่อนคลายได้บ้าง อันนี้ก็อาจจะพักอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับไทยแล้วค่ะ ทุกคนเจอกันที่ไทยนะคะ